ส่วนผสมไส้คัสตาร์ดวานิลามีดังนี้นะคะ นมสดชนิดจืด หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ไข่ไก่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ไข่ไก่แดง สองร้อยยี่สิบแปด กรัม น้ำตาลทรายขาว สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม แป้งข้าวโพด เก้าสิบ กรัม วานิลาเพสต์ สามสิบ กรัม เนยเค็ม เก้าสิบ กรัม วิปปิ้งครีม เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน หกสิบ กรัม วิธีการทำไส้คัสตาร์ดวานิลานะคะ นำไข่ไก่ ไข่ไก่แดง น้ำตาลทราย นมข้นหวาน วานิลาเพสต์ที่เตรียมมาไว้มาผสมกัน จากนั้นทำการเติมแป้งข้าวโพด คนจนกว่าจะเข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วให้เทนมต้มที่เตรียมเอาไว้ผสม ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเทส่วนผสมทั้งหมดกลับลงไปในหม้อที่ใช้ต้มนมนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนในการคนส่วนผสมให้ได้ความหนืด เมื่อได้ความหนืดที่ต้องการนำมาพักไว้ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมง จากนั้นนำวิปครีมมาตีด้วยความเร็วต่ำก่อนในช่วงแรก เพื่อป้องกันฟองอากาศขนาดใหญ่ และช่วยทำให้เนื้อครีมเนียน ในช่วงสุดท้ายเราจะมีการปรับความเร็ว โดยระดับที่ใช้จะเป็นความเร็วปานกลาง และตีจนตั้งยอดตามที่ต้องการ นำไส้กวนที่เตรียมเอาไว้ในตู้เย็นมาผสมกับวิปครีมที่ตีไว้ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะได้เป็นไส้คัสตาร์ดวานิลาใส่ในแป้งแล้วค่ะ ส่วนผสมแป้งชูนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำเปล่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กรัม นมสดชนิดจืด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบเอ็ด กรัม เกลือป่น เจ็ด กรัม เนยสดจืด สามร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ไข่ไก่ แปดร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ขั้นตอนการทำแป้งชูนะคะ นำน้ำ นม น้ำตาล เกลือ และเนยใส่ลงไปในหม้อ กวนส่วนผสมโดยใช้ไฟอ่อนเพื่อให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นใส่แป้งทั้งหมดลงไปในหม้อนะคะ คนให้แป้งเป็นก้อนเดียวกัน จากนั้นนำตั้งขึ้นไฟผัดเร็วๆประมาณหนึ่งนาทีนะคะ จนแป้งสุกและร่นออกจากหม้อ สังเกตด้านล่างก้นหม้อเป็นฟิล์มบางๆ จากนั้นทำการพักแป้งไว้ให้พออุ่น นำไข่ที่เตรียมไว้มาตีให้เข้ากัน ค่อยๆใส่ไข่ลงไปในแป้งทีละนิด ไม่ควรใส่ไข่ลงไปในขณะที่แป้งกำลังร้อนๆนะคะ เพราะจะทำให้ไข่สุกและเป็นริมๆค่ะ จากนั้นทำการคนให้แป้งกับไข่เข้ากัน ทำการทดสอบว่าแป้งได้ที่หรือยัง โดยเมื่อตักแป้งขึ้นมาแล้วปล่อยให้ไหล ถ้าสามารถไหลลงมาเป็นเส้นยาวๆที่ไม่ขาด หรือเป็น V shape ก็เท่ากับว่าแป้งได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนการอบนะคะ ใช้พิมพ์วงแหวนจุ่มแป้งสาลีเคาะลงบนถาดเบาๆ ให้เป็นรอยแป้ง เพื่อที่จะได้บีบแป้งชูครีมตามขนาดที่ต้องการค่ะ จากนั้นบีบแป้งชูตามรอยที่ทำไว้จนครบ ใช้แป้งจุ่มไข่ไก่ที่เหลือทาบนแป้งชูนะคะ เพื่อให้แป้งชูมีความเนียนและช่วยทำให้มีความเงางามค่ะ จากนั้นทำการอุ่นเตาเอาไว้โดยใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศา ใช้ไฟบนแล้วก็ไฟล่างนะคะ เมื่อบีบแป้งชูครบแล้ว ให้นำเข้าอบเป็นเวลา สิบห้า นาที ครบแล้วจากนั้นลดไฟเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนนำแป้งชูออกจากเตาให้แง้มเตาเอาไว้ เพื่อระบายความชื้นในเตาจากนั้นวางพักบนตะแกรงจนเย็นค่ะ ขั้นตอนการใส่ไส้ชูครีมนะคะ เราจะใช้หัวบีบสำหรับใส่ไส้ชูครีมค่ะ โดยบีบไส้คัสตาร์ดวานิลาใส่ในแป้งชูครีมจนเต็ม ควรที่จะใส่ไส้ในปริมาณที่พอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่ไส้เยอะเกินไปจะทำให้แป้งชูแตกและเนื้อครีมไหลออกมาค่ะ เมื่อใส่ไส้ชูครีมจนครบแล้วให้รีบนำชูครีมเข้าตู้เย็นทันทีค่ะ เพราะจะทำให้เนื้อครีมเกิดการเซตตัว โดยทำการเข้าตู้เย็นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนรับประทานนะคะ เมื่อครบเวลาเราก็จะได้ชูครีมพร้อมรับประทานแล้วค่ะ